เห็นเราเป็นมีบุคลิกจั่งซี้เขาก็คิดว่าสิเป็นคือจั่งคนอื่นหมดจั่งซี้ แต่ว่าตัวพี่จ่อยนี่คือว่าบ่รู้ว่าบ่มัก บ่มักคนมาเว้า เอิ้นเจ้จั่งซั้นเจ้จั่งซี้แล้วก็ยิ้ม มุมปาก เอิ้นธรรมดา เว้ากันธรรมดา บ่ต้อง บ่คิดว่า อย่าเว้าหามัน <laughs> เราก็อยู่ของเรางอมๆ แงมๆ จั่งซี้ล่ะ เว้านิทานเรื่องหยังอีกวะ เว้านิทานเรื่องคนประหยัดติ เว้าเรื่องคนประหยัด พ่อใหญ่อันหนึ่งกำลังสิหันใจปลายใกล้สิตายแล้ว ใกล้สิตาย พอเว้าได้อยู่ เอิ้นลูกเอิ้นเมียมานั่งหุ้มแซวแซว บีบแข้งบีบขาให้ อีพ่อเจ้าสิสั่งหยังข้อย ยกมือขึ้นนิ้วเดียว หมู่ลูกก็นึกว่า เจ้าสิสั่งหยังข้อย ว่าซั้น ให้ซุมอดตะเกียงอันหนึ่ง ใช้อันเดียวก็พอ มันเปลืองน้ำมัน สมัยแต่กี้ใช้น้ำมันก๊าซเนาะ ตะเกียงใช้น้ำมันก๊าซ ลาวย้านลูกเต้าลาวเปลือง เปลืองน้ำมัน เลาเลยบอกให้มอดตะเกียง ลาวเป็นคนประหยัด โอ้ หยัดก็หยัด บ่ฮู้ว่า ข้อยก็สิเป็นคนที่ขวางโลกอยู่ดอกพี่น้อง ไอ้จ่อยก็คือจั่งจัดงานเฮ็ดบุญกฐินจั่งซี้ คนก็บอกว่ามันสิหมดเงินหลายเด้อ มันสิเปลืองเงินเปลืองทอง เออ หลายก็เฮ็ด อันนี้เราก็ต้องหามาเฮ็ดตั่วเนาะ เราอยากเฮ็ด คนสิว่าเฮ็ดเอาหน้าก็แม่น ยอมรับ <laughs> ยอมรับเลย จริง ๆ คนเรามันก็ บ่รู้ว่า บ่มีไผเป็นนั่นดอก บ่อยากได้หน้า ตั้งแต่เจ้าของบ่มีปัญญาเฮ็ดให้ความได้หน้าก็ยังไปขอหน้าผู้อื่นมาเป็นหน้าเจ้าของก็มีเด้อ เฮ็ดจั่งใด นี่คือสังคมมนุษย์ของเรา
Ford Ranger กระบะขับสี่ตัวจริงดุดันไม่เกรงใจใคร แรงขุมพลังจัดเต็มแกร่ง
เฮ็ดจั่ง
เท่ทุกมุมมองแนะนำ
มันได้เกิดมาแล้ว
Ranger Sport ราคาพิเศษ 149,000 บาท ถึง 30 มิถุนายนนี้
คนเราน่ะ คันสิบ่ว่ากันดีเดะ เฮ็ดดีปานใดมันก็บ่ว่าดี
โปรตีน
เฮ็ดลาบวัวไปสู่กินแท้แท้มันก็ติว่าเค็มดอก
โปรตีนคือสารอาหารที่จำเป็นสำหรับมนุษย์ตั้งแต่ยุคดึกดำบรรพ์ จนถึงทุกวันนี้ แต่ยิ่งกินมาก
ถึงถามเดะ
ยิ่งต้องออกกำลังกายมาก
ถามเช็กก่อน เวลาสิเอาเสื้อที่
การบริโภคโปรตีนเกินร่างกายก็เปลี่ยนเป็นไขมันอยู่ดี
พี่จ่อยซักจั่งซี้นะ สิเอาไปบริจาคก็ดี
เพราะฉะนั้น
เช็กก่อนคนในหมู่บ้าน คนในพื้นที่เขาเจ้าต้องการจริงบ่ เราจั่งสิเอาไป
มากไปก็ไม่ดี
ก็ที่นึกว่า
น้อยไปก็ไม่พอ
บ่เอาบ้าน
โปรตีนต้องดื่มให้พอดี
ลางหมู่บ้านเขาเจ้ามีนะ ไปทางอยู่
137 Degrees High Protein Almond Milk
เคยสิไป ทางอำเภอหนองสองห้อง เขาเจ้าว่าบ่เอา เพราะว่าบ้านเขาเจ้าไปทำงานเมืองนอกหลาย มีแต่บ้านหลังรวยรวยเขาเจ้าบ่เอา
พอเลย อันนี้เขาพร้อมดื่ม
เราบ่เอา
ชมการันตีอร่อยลื่นคอ
เออบ่เอาก็บ่เป็นหยัง
โทษนะคะ
เราก็ไปหมู่บ้านใหม่
ไม่แช่ตู้เย็นจะเสียค่ะ
หมู่บ้านที่เพิ่นต้องการเนาะ
ไม่เสีย
ก็บ่เป็นหยังบ่ได้ว่าเพิ่นเดะ
พกไปดื่มได้ทุกที่ นมอัลมอนด์คั้นสดจากถั่วเต็มเมล็ดโปรตีน 11 กรัม แต่หนูอยากกินนมช็อกโกแลตอะค่ะ มี